สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันมานำเสนอ การใช้เครื่องมือ Toolbar และการสร้าง Hyperlink นะคะ ก่อนอื่นจะสอนการเปิดข้อมูลแบบตารางก่อนนะคะ ไปที่ชั้นข้อมูล คลิกขวา เลือก Open Attribute Table นะคะ ข้อมูลแบบตารางก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปมารู้จักเครื่องมือ Toolbar นะคะ อันแรกนะคะสองอันนี้ค่ะ เป็นเครื่องมือขยายเข้าออก 2. เครื่องมือเลื่อนข้อมูล 3. เครื่องมือขยายข้อมูลแบบเต็มหน้าจอ 4. เครื่องมือขยายเข้าออกแบบมาตรฐานค่ะ 2 อันนี้นะคะ 5. เครื่องมือสอบถามข้อมูล 6. เครื่องมือค้นหาค่ะ ต่อไปเป็นการวัดระยะทางแบบง่ายนะคะ ให้เราไปที่ไอคอนนี้นะคะ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาค่ะ อันแรกเป็น Measure Line ใช้วัดระยะทาง 2 Measure at Area ใช้วัดพื้นที่นะคะ ต่อไป เป็นการเลือกพื้นที่หรือสัญลักษณ์นะคะ ให้คลิกที่ฟีเจอร์ที่ Toolbar ค่ะ แถบติดกับลูกศรนะคะ ตรงนี้ค่ะ เมื่อคลิกมาแล้วเลือกพื้นที่ที่เราจะต้องการเลือกนะคะ ก็จะขึ้นกรอบสีฟ้าแบบนี้มาค่ะ เมื่อเราต้องการนำกรอบสีฟ้าออกเราก็ดับเบิลคลิก แล้วก็ออกแล้วนะคะ ต่อไป เป็นการค้นหานะคะ หรือไฟล์ค่ะ ไปที่ Toolbar เหมือนเดิมค่ะ แล้วเลือกไอคอนนี้นะคะ ไฟล์ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มา สมมุติเราต้องการจะหาอำเภอนะคะ ให้พิมพ์ชื่ออำเภอตรงนี้ได้เลย แล้วกดไฟล์ แล้วก็กดไฟล์อีกครั้งนะคะ มันก็จะขึ้นกรอบอำเภอที่เราค้นหามาค่ะ ต่อไปการจัดกลุ่มชั้นข้อมูลค่ะ ให้เรากด Ctrl ค้างไว้นะคะ ที่ชั้นข้อมูลที่เราต้องการรวมกลุ่มค่ะ เสร็จแล้วคลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือกกรุ๊ปค่ะ ก็จะรวมเป็นกลุ่มแบบนี้ให้นะคะ ต่อไปเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลไปยังเอกสารที่ต้องการนะคะ หรือว่าเรียกว่า Hyperlink นะคะ ให้ไปที่ Identify นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกพื้นที่นะคะ ที่เราต้องการจะลิงก์ไปค่ะ อย่างเช่นเลือกตรงนี้นะคะ จากนั้นให้ไปคลิกขวาที่ชื่อชั้นข้อมูล แล้วกด Add Hyperlink แล้วเลือกไฟล์ที่เราต้องการจะลิงก์ไปค่ะ อย่างเช่นอันนี้จะเลือกเป็นรูปนะคะ รูปนี้ค่ะ แล้วก็กด Open โอเค จากนั้นเรามาดูว่ามันลิงก์ไปหรือยังนะคะ โดยการกดที่ Hyperlink ค่ะ แล้วก็กดที่พื้นที่ที่เราลิงก์ไปนะคะ ก็จะขึ้นรูปแบบนี้ค่ะ